โอ้ยตั้งแต่เกิดมายายก็บ่เคยเฮ็ดปานนี้จักเทื่อดอก บุญพระเวทดอกยายยังได้กินอีเอ้ย
อ้าวบาทที่นี่
เอาโอ้ยอย่าช่วงมือมันสั่น
เอาคุณยายเอา สวัสดีครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ถูกใจคอซอยจุ ถูกใจข้อเนื้อแล้วครับพี่น้องครับร้านลุงจอยก้อยขมถ้าใครเป็นแฟนของสะแตกแดกตับคงจะจำกันได้นะครับเราไปที่ร้านนี้บ่อยนะครับร้านนี้มีเนื้อที่สดและก็ใหม่ทุกวัน ผมก็เลยสงสัยว่าลุงจ่อยนี่แกไปเอาเนื้อมาจากที่ไหนครับวันนี้เราจะตามไปที่เขียงเนื้อที่ลุงจ่อยไปเอาทุกวันมาตลอด 11 ปีแล้วก็วันนี้นะครับเรามีของใหม่ให้ลองนะครับนี่คอลเกตสูตรเกลือสมุนไพรนะครับสูตรปรับปรุงใหม่นะครับผู้ชมครับเย็นสดชื่นยิ่งขึ้นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเราจะไปซอยจุในเขียงเนื้อเลยแล้วก็จะทำน้ำจิ้มไปนะครับน้ำจิ้มขมๆเผ็ดๆครับร้อนๆแบบนี้นะครับเราจะไปพิสูจน์กันนะครับเขาบอกว่านี่ ถ้ามีคอลเกตสูตรเกลือสมุนไพรแล้วนี่มันจะเย็นสดชื่นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองกันครับ เราอยู่กับลุงจ่อยก้อยขมวันนี้พี่ปอยฝ้ายมาด้วยนะครับ
ครับผม
เราเคยไปถ่าย2 ครั้งแล้วที่ร้านลุงจ่อยก้อยขมนะครับเราก็เลยติดใจรสชาติของเนื้อครับว่าคือได้เนื้อสดเนื้องามเนื้อดีแท้ไปเอามาจากไหน
ครับ อา นั่น
บางครั้งเนี่ยเราเป็นมือที่4ที่5นะกว่าจะได้กิน
โอ
ตั้งแต่
้
คนเชือดพ่อค้าคนกลาง
เออ
มาส่งที่ตลาดตลาดมาถึงคนไปเอาอีกกว่าจะมาถึงร้าน
ครับ
4-5 ขั้นตอนแต่เนี่ยของลุงจ่อยนี่คือจากโรงเชือดแล้วก็มาที่ตลาดแล้วลุงจ่อยมาเอาถึงนี่เลย
ครับผม ครับ ครับผม
คือเราถึงอยากจะ
อืม
ชวนเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับมาดูว่าให้รู้ว่าร้านที่เรานำเสนอว่าโอเคก็คือโอเคจริงๆอย่างร้านลุงจ่อย
ครับผมใช่ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนลุงจ่อย
มาตลาดที่เมืองครับ
ที่ไหนครับ
เป็นหมองที่ลุงจ่อยมาเอาตลอด
แม่นครับ
เลือกร้านนี้ตลอด
เรียกได้นี่ตลอด
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งร้านครับไปเบิ้งว่ามันสิสดขนาดไหนนะครับอยากให้เห็นกรรมวิธีแล้วก็ที่ไปที่มาของร้านเนื้อที่เราเคยกินกันอ่ะ
ครับผม
ไปดูที่ร้านเลยครับ มาถึงแล้วครับผู้ชมครับร้านอามีนาเนื้อวัวนี่สวัสดีครับพี่ครับ โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องมาร้านนี้ลุงจ่อยครับ
เนื้อมันสดไหมครับ
เนื้อมันสด
เนื้อขาไม่ก็
ป๊าด
เชือดประมาณกี่โมงครับแม่ค้าครับ
อ่าบ่าย 2ค่ะ
โอ้ที่นี่เชือดบ่ายสอง
ใช่ค่ะ
ที่ผมสนใจคืออย่างนี้ผู้ชมครับเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อเนื้อถ้าตอนเย็นๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสดเขาจะนิยมเชือดตอนดึกๆแต่ร้านนี้เนี่ย บ่ายสองก็เชือด
ป๊าดโต
แสดงว่าตอนนี้มาเอาบ่ายสามบ่ายสี่โอ้อย่างลุงจอยนี่มาทีนึงแกจะเหมาวันหนึ่งประมาณกี่โล
เนื้อ20เครื่องใน20แล้วก็เนื้อรวมตับรวมอะไรรวมชุดดำ ข้างในลาบ
โอ้ อันนี้บริเวณส่วนไหนนะ
สะโพกค่ะ
สะโพก
บริเวณส่วนสะโพกมองต้นขานี่เนาะ
ว้ายผู้ใดเอาผ้าห่มมากองไว้นี่ไหม
ใส่
เนี่ย
โอ้แม่นผ้าขี้ริ้วต้นนั้นน่ะ
<laughs> บ้านผ้าห่มอันบักใหญ่หนึ่ง
เอาตับด้วยโอ้โห
ปาด
อลังการอลังการ
นี่บอที่มาของสะแตกแดกตับ
นี่แหละครับตับของแท้
คันเห็นตับในแลนใส่
แล่นใส่เหรอครับ
ปา
ว่าโอ้ย
ด
สั่งลิ้นทองค่ะ
สดสดอยู่พี่น้องเลย
เป็นเนื้อคนละอย่างกับทางอีสานไหมที่เขาซื้อขายตามเขียง
อันนี้โคขุนค่ะ
อันนี้โคขุน
โคขุน
ใช่ค่ะ
อันนี้ผ้าขี้ริ้ว
ครับ ปาดสุด
โอ้โห
อลังการ
เอาของลุงจอยกิโลครับ
ของลุงจอยจักโล
ดู24 กิโลนะฮะดูนะฮะตาช่าง ดูก่อนนะฮะ24 กิโล
24.3 5,467ค่ะ
5,467 บาท
ครับ
ชมครับนี่คือ คนทำมาหากินนะครับทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันมากี่ปีแล้วนะลุง
ครับ
11 ปีแล้วครับ
11 ปี
11 ปีแล้วแกก็ต้องมาซื้อเนื้อแบบนี้เอาไปที่ร้านลุงจ่อยก้อยขมทุกวันทุกวันแบบนี้ วันหนึ่งยอดขายอย่างที่แม่บอกนะครับ เกือบ 40,000 ก็มีนะผู้ชม
อืม
40,000 นะ ผมกำลังจะบอกว่าการที่เราคัดสรรคุณภาพ ของเนื้อที่มาของวัตถุดิบอันนี้สำคัญมากแต่ถ้าเราไปร้านไหนแล้วเนื้อไม่สดเราก็ไม่ไปอีก นี่คือลุงต้องมาซื้อเองทำไมลุงไม่ใช้คนอื่นมาซื้ออะไรเงี้ย
มันบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
คือเจ้าของมาซื้อเอง ถ้าเจ้าของมาซื้อเองอยากได้บ่อนใดก็ซี้เอานะ
อ๋อ อ๋อ
อยากได้บ่อนใดเฮาก็ซี้เอาหยังเอามันก็สิแซ่บ มักบ่อนใดก็มักบ่อนใดก็ให้เขาตัดให้นะ
เอา เออ อ่า
เรียกกันว่าใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับพี่น้องถ้ามาร้านนี้แล้วพวกแปลกๆมีไหมพวกไส้พวกดีพวกอะไรมีไหม
อ่า นี่ของดีของดีของ
มีครบค่ะ
อันนี้ดีสด ดีสด
ดีแท้ค่ะ
อันนี้ดีแท้ยังไงปรุงยังไง
ดีแท้ แท้
คือดีจากวัวแท้เลยค่ะไม่มีผสมค่ะ
ไม่ได้ผสมไม่ได้ผสม
ราคายังไงครับนี่
โลละ400ค่ะ
โอ้จริงๆลุงอยากให้จุ
ครับ
สดสดคาเขียงนะครับวันนี้ผมพาลูกทีม
ครับ ฮะ
ไหน
เออข้างหลังวะ
มานี่มานี่มา
มา ลี่จักหน่อยพี่น้อง
อดบ่ได้พี่น้องขอจุจังหน่อยขออนุญาตเพิ่นปาดจังซี่ได้บ่คือบ่ปาดยางออกเอา
อดบ่ได้
เอาแตะน้ำมันออกก็ได้ละ
โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้หมอผ่าตัดแล้วมัน้
โอ ย
ขอโทษเว้ยเว้ย ยังกระจุกจุ
ของแท้เลยครับนี่
เว้ย โอ้ย
อันนี้เป็นที่เรามาจุเพราะว่าชิมเฉยๆไอ้ลุงจ่อยกับเจ้าของร้านอยากให้ชิมสดๆคาเขียงก่อนนะครับ
ครับ
พี่นัทพี่โจอยู่ไหนมา เขาเรียกว่าจุคาเขียงครับเนื้อสันในเป็นเนื้อที่แบบผ่อยมาก
อะไรคือพ่อย
ผ่อยคือมันไม่เหนียว <laughs> มันย่ำง่าย
สาธุ
ไหนบอกไม่เคยกินไหมคะ
เออเคยแต่ทำ
ทำเป็นนะเนี่ย
ไม่เสียงยังน้อยนี่เนาะ
สดๆนะผู้ชมนะสดๆมันต้องอย่างนี้นะปอบมาผมขอก่อนขอเปิดก่อน ปาดเข้าไปปาด
อืม
เพื่อผู้ชมครับตามลุงจ่อยมาถึงที่แล้ว
นี่ผักค่ะ
ไปดูแล้วก็จะไปกินที่บ้านนะ
ต้องกินแซ่บเนาะ
นุ่ม นุ่ม เอา ลองดู
ตัวนุ่มๆเนาะ
อันนี้คือ
จับแล้วมันนุ่ม
มันจะเป็นเหนียวๆเป็นนุ่ม
ๆนุ่ม
สดสดสดเลยนะ
ดีแท้เด้พี่น้องสดๆออกจากพ่วงเลยบางหัน
ยังเนื้ออามีนาครับโอ้ย แล้วก่อนเนาะ ไง
ขมจนเลยหวานไหม ขมจนกลายเป็นหวานจากความขมหลายๆ
นุ่มนะมัน
เป็นหวานลงคอ
นั่นพอสดมันหวาน
แหมมึงนี่สุดแก้ม ข้าวละ
คนเมืองกาญนะกินเนื้อดิบให้ดูด้วย
คนเมืองกาญ
ละลายนะป้าครับนุ่มแบบละลาย
แต่บ่ข้าวเลย บ่ข้าวเลยเนาะ
ไม่ข้าวเลยครับไม่ข้าวอร่อย
ดูสิ
แก้วนี่เผ็ดได้เรื่องนะ
สุด ขอท่าขอท่า
เริ่มมาแล้ว
เผ็ดเรื่องหอน
โอ้ยจากถ้าเกิดมายายก็บ่เคยเฮ็ดป่านนี้จักเทื่อดอก บุญพระเวทดอกยายยังได้กินอีเอ้ย
บาทที่นี่
เอาโอ้ยอย่าช่วงมือมันสั่น
เอาคุณยายเอา
ยาย
หนึ่งสองโอ้ย
ปานกินหำผู้เบาสักหน่อย บ่เล่นหำมันหนัก แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดเหรอ
เริ่มเผ็ดแล้วครับ กลัวเผ็ดทะลุเลยทะลุปอดนะ
เจียวเผ็ดดิ
สุดยอดเลย
30 กีบค่ะ
อุ้ย
เออ
นะเผ็ด
เผ็ด
ฮ้อนแก้เผ็ดบ่ครับ
เผ็ดบ่
โอ้ร้อน
เนี่ยแตกแล้ว
แซ่บแซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ดฮ้อน
เขานี่
ผมไปเอาอาบน้ำเลยว่า
อาบน้ำด้วยไม่ไหวแล้ว
น้ำเพราะอะไร
เผ็ดโอ้ยอย่าไปล้างอุ้ยเดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ คนละคำคนละคำ
โอ้
โอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
พริกเผ็ดอ่ะนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนัดก่อน ไม่ไหวเหรอ
โอ้ยคำนึง
ถึงใจครับถึงใจ
นี่ของแท้
เอาอีกได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่เอาแล้วอยากโดดน้ำมากเลย
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนอยากทำอะไรนะ
โดดน้ำ
อยากโดดน้ำ
ครับ
มึงจะบ้าอะไรไปโดดน้ำทำไมแค่กินเผ็ดร้อนแค่นี้
เอา
ง่ายๆเลย
ไม่ไหวแล้ว
นี่ นี่ เฮ้ยนี่เลยคอเกตสูตรเกลือสมุนไพรนี่สุขภาพเหงือกดีสดชื่นยิ่งขึ้นไปลองดู
จริงเหรอครับเนี่ย
มา
มันจะได้พ้นจริงเลยครับพี่
โอ้ยพอดี นัดกับผู้สาวไว้ อย่าบอกแห้งเนี่ยสิหู
เอาลองดูว่าทั้ง3คนจะเป็นยังไงจะสดชื่นบ่พี่น้องเด้อสิเศร้าเผ็ดแต่สิเย็นสดชื่น ฟันสาวสะอาดนี่อ่ะโอเคครับเราได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราไป ส่งลุงจ่อยเอาเนื้อไปขายต่อเอาไปขอบคุณมากเจ้าของร้านเนื้ออามีนานะครับร้านนี้ถ้าใครอยากจะซื้ออยากจะสั่งก็มาได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองอยู่ตรงตลาดสดเนาะมีเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
092 964 5133 ค่ะ 092 284 3007 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปส่งลุงจ่อยเอาเนื้อไปขายต่อนะครับสวัสดีครับ นี่แหละครับผู้ชมครับ 11 ปี ลุงจ่อยกับลูกชายนะครับก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขานี่แหละครับมาซื้อเนื้อที่ร้านนี้ ทุกวัน นะครับใครสนใจอยากจะไปทานอาหารฝีมือลุงจ่อยก้อยขมก็ ผมการันตีความสดแล้วก็ความอร่อยโดยเฉพาะพวกเนื้อพวกอะไรต่างๆนะครับลุงจ่อยเนาะเปิดจ้าโมงก่อนอยู่ร้าน
5 โมงจ้ะ5 โมง
5 โมงเด้อลุงจ่อยเด้อหายอยู่ดีไม่แห้งครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพ่อกันครับพี่น้องไปเจอกับลุงจ่อยเลยนะครับที่แถวโน่นละเพิ่มสินโน่นละไป
ผู้ใดเฮ็ดแก้ววะ เฮ็ดโอ้
เอาลง
เลย ไหวแล้วโอ้ บอกได้เลยว่า สดชื่น เย็นเย็น
เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
หอมดีครับไอ้
หอมดีป่ะ
ครับเจ้าห่อนเลย
นี่แหละ
เย็นปาก
ใช้เป็นประจำครับนี่เขามีสูตรใหม่นะครับล่าสุดเลยนี่นี่นะครับสูตรเกลือสมุนไพรนะครับสูตรปรับปรุงใหม่นะครับสุขภาพเหงือกดีสดชื่นยิ่งขึ้นนี่ นะร้อนๆนี่นะเผ็ดๆนี่นะ สีเข้าไปนี่โอ้ยเย็นจนสั้นหมดเลยพี่น้อง
สุดยอด
มีแห้งยาวๆครับ
แสดงว่าเราพกประจำเมื่อไปท้ายรายการบางทีเนาะบางทีกินเนื้อบางที มีผักมีหยังเพื่อความสะอาดเนาะจะได้แล้วไปงานคอนเสิร์ตต่อได้เลย โอ้พบปะแฟนคลับได้สบาย
คุยได้สบายเลยครับ
โอ้ จริงเหรอ เอามาพิสูจน์แล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นอกจากความเย็นแล้วนะครับนี่ยังช่วยเรื่องกลิ่นปากด้วยนะครับคอเกตเกลือเย็นดีมีแห้ง
เกลือเย็นดีมีแห้ง
ซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อ
ไปเซเว่นซื้อกลับบ้านไหม อ่ะเดี๋ยวไปเซเว่นซื้อกลับบ้านไปไป
ไปละ
ไปเซเว่นกันครับ นี่เซเว่นมาเลยมาเลยเดี๋ยวซื้อติดตัวกลับไป วิ่ง นี่เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ยังเผ็ดยังร้อนอยู่เลยแปรงฟันแล้วเป็นไงพี่
เย็นมาก
นี่
หายร้อนเลย
เย็นดีมีแฮ
เย้นอกจากจะช่วยในเรื่องความเย็นแล้วนะครับตัวนี้ครับยังช่วยลดกลิ่นปากด้วยแล้วก็ช่วยดูแลเหงือกของเราด้วยนะครับนี่อย่าลืมนะครับซื้อเอาไว้พกเอาไว้อุ่นใจด้วยนะครับนี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับคอเกตเกลือเย็นดีมีแฮงนะครับทั้งแปรงและเย็นแล้วก็รู้สึกมีแฮงแล้วก็มีแฮงเพราะเหงือกแข็งแรงด้วยเด้อขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่
ง
ปอยฝ้ายคุณโจ้คุณนัทนะครับที่มาร่วมกันนะครับมาตามหาสูตรแซ่บของเนื้อของลุงจ่อยก้อยขมนะครับต้นกำเนิดของร้านอาหารอีสานแบบสูตรใครที่ชอบเนื้อนะครับมาถึงตรงที่ต้นตอของการซื้อเนื้อไปเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณนี่ครับคอนเกตนะครับสูตรเกลือสมุนไพรด้วยนะครับฝากเอาไว้นะครับ ให้มีความสุขทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ